มาครับ ขบวน259ครับมาในเวลา 4:16 น.นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ตัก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 โอ้ตักตักตักค่ะ เอ้ยเติร์ดมาแล้ว เดี๋ยวไม้ตก ตัวมันมีเสียง แอตเต้นะแอตเต้นะฮะ
ซ่อมนะครับ ซ่อม
เต้นะ
4405
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
แล้ว
แล้วขามันติดอยู่ครับ
อีก5 นาทีเราตามด้วยจะ26นะครับ